สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาหาแม่ย่า นี่ค่ะมาดูแม่ย่าว่าเพิ่งหายยังไม่นานนะคะ ขาก็ยังไม่แข็งแรงดูนะคะ ดูว่าอยากทำมาก ห้ามก็ไม่ได้ค่ะ แต่มาดูนี่ก่อนแม่ย่าแป๋ว70กว่าแล้วนะคะ นี่ดูการแต่งตัว เซ็กซี่มาก <laughs> อยากทำค่ะ อยากทำแกอยากทำ อยากทำมาก อันนี้คือนั่งชิวๆหลังบ้านนะคะ เดี๋ยวเราจะพาชมหลังบ้าน ดอกไม้สวยมากเอาบัดนี้เขาเว้าอีสานเด้อบัดนี้เด้อจ้านี่จ้าเห็นป่ะจ้าดอกไม้กำลังขึ้นจ้ากำลังงามกุหลาบสวยมาก Mom, the flower so gorgeous.
Isn't it?
Yeah, that's it. นี่จ้าเพราะว่าแดดมาจ้าแดดมาแล้วนี่ดอกไม้ อยากทำมากค่ะนี่พ่อปู่ห้ามนะ แต่ก็ห้ามไม่ได้ค่ะ แกอยากทำจะช่วยก็ไม่ให้ช่วย <laughs> แป๋วเพิ่งมาถึงค่ะ นี่ค่ะเห็นไหมคะโอ้อันนี้คือนี่นี่ค่ะหลังบ้านนะคะ เดี๋ยวแป๋วพาไปดูเดินมีดอกไม้สวยมากค่ะในนี้แป๋วเดินออกมาที่ไม่นั่งนะคะ ตรงในนั้นนะคะ เป็นห้องกระจกนะ ร้อนมากค่ะฮ้อนหลายจ้าฮ้อนหลาย Honey,
You missed a bit.
you wanna come help mom?
How long has this door been here?
<laughs> ไม่ให้ช่วย ค่ะ
Do you know this door's been here since this conservatory was built?
อ่า ฮะ
The first time I've been through it.
<laughs> แกอยากทำค่ะ อาสาช่วยไม่ให้ช่วย แต่ยังไม่เต็มร้อยนะคะ ขายังไม่เต็มร้อยนะคะ Is your leg okay now, Mom?
Pardon?
How your leg okay now?
Yeah,
Is it improve?
I've still got me thing on it.
Okay, but it hurt? Not hurt anymore?
Not as much now,
Not much.
no.
Okay. ประถามว่าขา เป็นไงบ้าง
He hasn't let me move.
<laughs> บอกว่าแม่ย่าบอกว่าพ่อปู่ไม่ยอมให้ทำอะไร แต่วันนี้ห้ามไม่ได้ อันนี้อากาศดีค่ะ นี่แต่งตัวเข้ากับบรรยากาศมากเลยแม่ย่าแป๋วสวยนะท่านสวยท่านไม่เคยอ้วน <laughs> เซ็กซี่ มาก
He's done all this garden on his own. Right.
So nice, absolutely gorgeous flower.
Gorgeous. Isn't it lovely? It goes right up to the very top.
Yeah. Yeah. Uh-huh. I will walk into นี่ค่ะ ดอกไม้สวยมาก อันนี้คือ นี่ค่ะ อันนี้ดอกอะไรฮะ Mom, what you call this flower?
Pardon?
What the flower this?
I
What the name?
don't know what they're called.
อ๋อ แม่ย่าลืมแล้วค่ะ
Brian will know, but I don't.
Okay, I ask him later.
I don't do them, he does them.
Beautiful,
<laughs>
beautiful.
They are lovely.
So many color.
Look at the colours.
Yeah, I know, so gorgeous.
Aren't they gorgeous?
นี่ค่ะ ดอกไม้สวยเต็มสวนเลย
He's worked hard for this, yeah.
Yeah.
Oh.
ตอนนี้คือจะเข้ามาดูพามาดูสวนนะคะ นี่ อันนี้ย่อนิดนึงค่ะ มีอาหารนกนะคะ ปู่ก็ชอบให้อาหารนกค่ะ นี่ เอาอาหารนกจ้าใส่แล้วก็นกก็มากิน อันนี้ดอกอะไรไม่รู้สวยงามมากๆเลย เมื่อก่อนจะมีต้นไม้ใหญ่นะคะ พ่อปู่จ้างคนมาตัดลงค่ะ ก็เลยมีดอกไม้ก็เลยได้เจอแสงแดด นี่ค่ะ สวยมากๆเลย งามหลายจ้างามหลายหลายเบิ่งดูจ้า ดอกไม้เต็มสวนทำให้ บรรยากาศน่านั่งเนาะ แต่ก็ไม่กว้างไม่ใหญ่เท่าไหร่แล้วแม่ย่ากับพ่อปู่ไม่ค่อยมานั่งแล้วค่ะ นั่งแค่ตรงนั้นแหละ นี่ค่ะ ดอกไม้ นี่ค่ะ สวนบ่อปลาหลังบ้านนะคะ ใครจำได้เอ่ย นี่ค่ะ นี่เดี๋ยวเราจะพาไปดูทางโน้นด้วยเนาะ ดอกไม้สวยมากๆเลย เต็มสวน ดอกไม้สวย เต็มสวนเลย อยู่ทางโน้นนะคะ นั่น ตรงนั้นก็จะมีร่มหนึ่งอัน แล้วก็เก้าอี้ นี่ค่ะ แต่แม่ย่ากับพ่อปู่ไม่ค่อยมานั่งหรอก แต่ก็มีไว้ สวยงามสวยสุดๆ อันนี้คือรูปปั้น พาไปดูต้นเชอรี่ค่ะ ว่ามีเชอรี่ไหม เพราะว่ามีต้นหลังบ้าน บางคนอาจจะจำได้ว่ามีต้นเชอรี่นะคะ เชอรี่หลังบ้าน นี่ค่ะ ต้นเชอรี่ หมดไปแล้วนะคะ นกมากินหมดแล้วค่ะ ไม่เหลือเลยค่ะ <laughs> นกเอาไปกินหมด อันนี้ก็มีโต๊ะนั่งชิลๆหลังบ้านนะคะ เมื่อก่อนก็ใช้ประจำ แต่ตอนนี้ไม่ได้ใช้แล้วแหละ นี่ค่ะ มาดูอันนี้คือบ่อปลาอีกฝั่งหนึ่งนะ อีกมุมหนึ่งนะคะ บ่อเดียวกันนะคะ มองไม่เห็นตัวปลา ไม่รู้หายไปไหน ดอกบัว นี่ค่ะ พ่อปู่ก็ทำของแกเนาะเพราะว่าท่านเกษียณแล้วเนาะ แต่ข้างหลังเนี้ยไม่รู้มีอะไร แกปลูกอะไรไม่รู้ดอกไม้เนาะ ส่วนมากมีแต่ดอกไม้ค่ะ คนแก่เนาะท่านชอบปลูก มีดอกไม้ จริงๆแล้วสวนใหญ่นะคะแต่เต็มไปด้วยต้นไม้กับดอกไม้ก็เลยดูเล็ก <laughs> แล้วก็มีบ่อปลาเล็กๆตรงนี้ เราเคยมีปลานะคะแล้วทีนี้เอามาปล่อยไว้ให้ปู่นี่แหละ เมื่อก่อนเนี่ยเนาะก่อนที่จะกลับไปเมืองไทยนะคะ มีกบด้วยนะมีกบด้วย แต่ตอนนี้คงไม่เห็นแล้วล่ะ
Tube lights and when we went out on the road. Took her back to the factory, but we used to go down the bottom and we had a pub.
ตอนนี้คือให้เห็นสวนสวยนะคะหมุนรอบให้ดู
And a lot of the lights came from the
นี่
so but inside and
ว้าว สวยงาม
you could see smoke on the ceiling, you could see directly in the walls, and they also had a
เสียงน้ำตกทำให้เย็นชื่นฉ่ำ
So because we only 5 5.
พ่อปู่ไม่ให้แม่ย่าทำแล้วพ่อปู่ทำเอง
Yeah, I've only got a
พ่อแม่ย่าเก็บขา
that
Haven't you got a blower or a Hoover there?
แต่ก็ ไม่ค่อยห้ามไม่ค่อยได้นะคะห้ามแม่ย่าไม่ค่อยได้
Blower?
Yeah, no, for Hoover on, haven't you got?
Yeah, I've got a blower for you. My mother likes the blossom up.
มีร่มใหญ่ด้วยนะ
Yeah, I just
Oh, it's very nice today.
check
It's a bit windy and nice.
the size for her.
แม่สู้แม่ย่าได้บ่แต่งตัว
Finished.
Finish.
Oh, you start.
ดอกไม้
Let me brush that off.
ดอกไม้สวยงามมากค่ะ ช่วยกัน ท่านก็หาอะไรทำก็ค่อยแค่ช่วยกันเนาะ
Where's the ice bucket? With the stuff in?
ดอกไม้ค่ะ
Got it?
Yeah, no.
แล้วก็นี่ค่ะมุมที่ว่าที่แป๋วโชว์เมื่อกี้นะคะก็จะเป็นเนี่ยดอกไม้เต็มไปหมด เต็มสวนเลยแต่ไปถามพ่อปู่ก่อนว่าดอกอันนี้ชื่ออะไร
Over there in the corner.
อันนี้ Do you know what the flower called?
Hydrangea.
What are they called?
Hydrangea.
Hydrangea. What about the purple one? The same.
Hydrangea. It just depends on what kind of soil it's living in.
Oh,
Depends on what colour it go.
okay.
Am I right, Dad?
All right.
Yeah, there's a lot of iron in the soil because of it.
ชื่อเดียวกันแต่มันจะอยู่ขึ้นอยู่กับดินที่ปลูกแล้วก็อะไรหลายๆอย่าง
You just cut them back every year and away they go next year.
อือฮึตัดแล้วก็ขึ้นมาใหม่
Got a rambling rose, it's got to the top of the trees now.
ทุกๆปี
Have you seen the top? Look, see
Well, look at the top
The
that very top?
of
rose up there, look. Can you see the rose at the top of the tree?
No.
Look at them up there as well.
Yeah. Where? Okay.
Yeah, well, if you go in the garden, you probably see it better.
the lavender.
What's it now? What are you doing? What have you done with me, Mum?
Helping mom. Yeah.
You've hit her.
ช่วยแม่ย่าค่ะช่วยแม่ย่าท่านไม่ยอมนั่งต้องช่วยเพื่อจะให้เสร็จเร็วๆท่านจะได้นั่งค่ะมาตั้งแต่นู่น
I'm round the corner.
เฮ้ยขอหน่อยจ้ะ เราต้องช่วยค่ะไม่งั้นแกไม่ยอมนั่งถ้าเกิดไม่เสร็จ
Okay, that's it then.
Yeah.
See you later.
You later.
You're doing a wonderful job.
แปลร้อนมากมายค่ะร้อนมาก Everyone warm enough?
Yeah, we're taking protection because there's a heat warning in the UK.
<laughs>
I'm being serious, it's all on the news.
I know, yeah. Thailand never have heat warning. Yeah, นี่ค่ะ
Rainbow.
Don't forget them.
ดูใช่ไหมวันเราดู
Yeah, I think that's right up.
ให้ดูดอกไม้ที่สวย
Oh, what's it doing coming out of there?
Well, when I had the last one.
อันนี้อยู่สูงนะคะอยู่สูงแปลซูมค่ะซูมให้ดู
Cash in hand. I do the driving, she does the delivering.
สวยงามค่ะนี่
Any chips?
Yeah, £7 you get.
ดูยังไงก็ไม่เบื่อค่ะ
Hey?
เนาะ
£7.
ดอกไม้ สวยๆ
And then you get your free dinner at the end of the day. You can go wherever you want.
That's all right, isn't it?
I mean, the food.
นี่ค่ะหลังบ้านนะคะนี่คือหลังบ้าน
Have you ordered the heater?
ส่วนหลังบ้านเนาะ
It's still up.
จะมีห้องกระจก นะใครที่จำได้เนาะ
Oh, is it there?
I'm not panicking with that.
แล้วก็ดอกไม้
Any cards come from me?
ปิด
Anything come?
Oh, yeah, the card with
ที่จริงแล้วดอกอันนี้อ่ะปกติแล้วจะออกมาเยอะแล้วนะนี่ค่ะสวยนะ
that envelope.
คะสวย
So you don't forget it.
Where is it?
I'll get it before we go.
So I can check the envelope up.
บ้านประตูอันนี้ก็ประตูหนึ่ง นะคะนี่คือห้องทานข้าวนะ
So this is what you got to do now. You've got to self-isolate in the shade as well now.
นี่
You haven't just got to protect yourself from COVID-19, you've got to protect yourself from the sun.
ค่ะปู่กับย่าก็มานั่งชิวๆตรงนี้
There's
Only got sunny for
วันนี้แดด มากมายแล้วก็ร้อนมากมาย
3 or 4 days.
ท่านออกมานั่งข้างนอกได้
emergency heat warning
ปกติแล้วจะออกมา ข้างนอกไม่ได้เพราะว่า
because it's 30 degrees.
หนาว ค่ะ
Well, didn't they have one in 1976 when it was like this for 3 months?
โอเคค่ะ แค่นี้นะคะ ใครที่รอดูการ์เด้นหรือว่า สวนดอกไม้นะคะ
You don't have them in Thailand and it goes to 40 degrees.
จัดให้แล้วนะคะ สวยงาม
Is it hot up there?
Yeah.
ดอกไม้สวยๆสวยมาก
This hot of a night.
But the thing is, you have humidity with their heat, the desert's dry.
ชอบสี มาก
That's what makes it feel like.
Oh, me and Valerie.